สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูค่ะนี่นะคะ ป้าอรจะเอาไปปลูกนะคะใส่คันเทนานะคะ คุณ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ
ปลูกเลี้ยงสัตว์
เป็นเป็นหญ้านะคะเป็นต้นหญ้าลำลำหญ้านะคะนี่นะคะ ป้าอรก็มาเอา อยู่บ้านลุงนะคะบ้านลุง
เก็บไปเก็บไปมากคุณสิพันหนี
บ้านลุงนะคะ
ไว้เบิดลำดีบ่ได้เด้ ง่วงบ่กิน
นี่นะคะ
โอ้มานี่
ป้าอรก็จะ
เอาบังนี่นะ
หั่นหั่นเป็นข้อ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 ก็จะไปเสียบบนคันเทนานะคะ
มันแดดนี่เนาะ
นี่นะคะ
ต่อไม้กูนี่ ตูดมาตูดมาโลดบ่ต้องเอามาก็ได้
นี่นะคะ ลำลำลำหญ้า จะไปเสียบบนคันเทนา ก็เป็นงานของป้าออนอีกแล้ว มาดูค่ะ ลุงนะคะ กำลังสับใบนะคะสับใบที่จะไปให้วัวนะคะ มาดูนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะใบหญ้า ที่ตัดออกเมื่อกี้นี่นะคะ โน่นนะคะป้าออนจะเตรียมไปปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบนะคะ ลุงนะคะก็กำลัง สับที่จะไปให้วัวนะคะนี่นะคะลุง เอาไปให้งัวบ่ลุง
เออเอาไปให้วัว
เนี่ย
ได้สอบ
เขาห้องยายังก็ลุงเนี่ย
ยาวหวานยายังละ
หญ้าหวานค่ะลุงบอกว่าเขาห้องว่าหญ้าหวานมาสั่น
เอาให้หมูกินก็ได้
ให้หมูกินก็ได้นี่ค่ะ ป้าออนก็จะลองปลูกนะคะลองปลูกตามคันเทนานะคะแล้วก็จะ เอาไว้นะคะเอาไว้ให้หมูนะคะ ตอนที่หมูป้าออนโตนะคะป้าออนก็จะ เอามาบดบดแล้วก็จะคลุกกับหัวอาหารแล้วก็ แกบลำด้วยนะคะ ยังไงก็คุณ เอฟ ซี ก็ ลองติดตามดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะจะได้รู้นะคะ ว่าป้าออนเอาหญ้านี่นะคะไปปลูกทำอะไรนะคะนี่นะคะให้วัวก็ได้ให้ปลากินก็ได้นะลุงเนาะ
ได้ปลาก็ได้จำจำปลาที่ไป
นี่นะคะ ป้าออนก็จะเอาไปปลูกบนคันเทนา โอม โอม เอากระสอบมาใส่
เป็นหมกสอบกูมากเลย สองสอบสามสอบ
ปลูกปลูกเนี่ยอันได้จักปีละลุงนี่มันซั่วสิใหญ่นี่หญ้านี่
โอ้ยปลูกสองเดือนสามเดือนพอเลย
สองเดือนสามเดือน
พอตัดอีก นี่หลายปี
อืม ปลูกมันมันยาวขึ้นมาเนี่ยก็ตัดแม่นบ่ลุง
ตัดนี่นี่ที่ตัด
ตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นมาเรื่อยๆบ่ลุงเออ
เออ ตรงนี้มันตัดบ่จากท่านนี่
อืม
ผมงัวไปไว้บนอื่นมันตัดบ่ทัน
อืม
มันแก่
งัวเจ้าจักโตก็งัวเจ้า
หนึ่งสองตัว
งัวสองโต นี่นะคะเบิ่งเอาเลยค่ะ ป้าออนก็อยากมาใส่ชีวิตคือจังลุงนี่แหละค่ะ เพิ่นเป็นลุงใหญ่เด้อค่ะเด้อนี่ ป้าออนก็ซื้อหมูจากเพิ่นนี่แหละค่ะ <laughs> อันนี้ก็เว้าความจริงตลอดเด้อค่ะเด้อลุงเพิ่นหูจักค่ะนี่ค่ะ ป้าออนมาเรียนมาเรียนเลี้ยงหมูวิธีเลี้ยงหมูน้ำลุงคนนี้ล่ะค่ะลุงใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ป้าออนก็สิเอาหญ้า เอาลำหญ้านะไป อยู่คันแท่นาค่ะ ยอดยอดมันใบมันนี่ก็ ลุงเพิ่นก็ซับซับแล้วเพิ่นก็สิเอาไป ให้งัว ป้าออนก็อยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะคิดอย่างที่ป้าออนคิดนะคะอย่าเพิ่งคิดอะไรที่ไปเลยเถิดมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าอะไรที่ยังไม่เกิดนะคะเราก็อย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะคะ บางบางบางอย่างนะคะคุณ เอฟ ซี อาจจะไม่รู้นะคะ เผอิญว่าป้าออนก็พูดแต่เรื่องจริงๆเนาะ บางคนเขาก็บอกว่าเราพูดตรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนเขาก็รับไม่ได้นะคะ ป้าออนก็พูดของป้าออนพูดแต่เรื่องตรงๆเรื่องจริงๆนะคะนี่นะคะก็ซื้อหมูก็ซื้อจากลุงคนนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ลุงก็ไม่ซื้อนะคะหมูนะคะ ก็พี่น้องกันนะคะป้าออนก็ อาศัยลุงเนาะอยากได้วิชาความรู้กับลุงนะคะถึงได้ตัดสินใจซื้อหมูนะคะและตอนนี้ก็กำลังจะไปทำคอกหมูอยู่บ้านลุงลุงเสือป้าสานะคะที่ตรงนั้นก็เป็นที่ของปู่ผ่องนะคะ เป็นที่ของปู่ผ่องนะคะ ไม่ใช่ที่ของลุงเสือป้าสานะคะแล้วก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรให้ลุงเสือป้าสานะคะป้าออนก็อยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราพี่น้องกันนะคะคือคุยแล้วนะคะคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คนคนอื่นก็คงไม่รู้เท่ากับคนในครอบครัวเรานะคะ บางเรื่องนะคะ บางเรื่องก็ก็คงจะไม่รู้นะคะ แต่ป้าออนก็อยากอยากจะพูดให้คุณ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะคะว่าสาเหตุเพราะว่าป้าออนอยากเลี้ยงหมูก็เพราะว่าป้าออนอยากได้มีวิชาความรู้นะคะติดตัวป้าออนนะคะอยากรู้ว่าเออเลี้ยงหมู
เกษตรการเกษตร รู้การเกษตร
การเกษตรเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนป้าออนก็อยู่กทมหลายปีนะคะ พอป้าออนได้มาอยู่บ้านปีนี้ได้ออกจากงานลาออกจากงานป้าออนก็เลยอยากลองทำดูนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะป้าออนอยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากดเข้ามามาว่าป้าออนอย่างง้นป้าออนอย่างนี้นะคะคือไม่ใช่นะคะบางเรื่องก็ไม่ใช่นะคะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ใช่เลยนะคะที่คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกดคอมเมนต์เข้ามาว่าป้าออนช่องป้าออนช่องป้าสาลุงเสือนะคะ กดเข้ามาว่ามาว่าป้าออนไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ ก็อยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้าใจตามที่ป้าออนพูดด้วยนะคะ คือคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่เคยเอาเปรียบพี่น้องนะคะป้าออนไม่เคยเอาเปรียบพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะคือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะเราอยู่กันไม่ใช่อยู่แค่ปีนี้ปีเดียวนะคะอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนะคะตั้งแต่ลุงเสือเป็น เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมีภาระหน้าที่รับผิดชอบครอบครัวของลุงเสือป้าสานะคะป้าออนรู้จักนะคะรู้จักครอบครัวลุงเสือป้าสาดีมากๆนะคะดีกว่าคุณ หลายๆคนนะคะ ที่กดเข้ามาว่ามาว่าแต่ป้าออนนะคะที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะอยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแยกแย้งออกด้วยนะคะแยกแย้งออกด้วยนะคะ ก็มาหาว่าแต่ป้าออน ไปรบกวนพี่ไปวุ่นวายครอบครัวของลุงเสือป้าฉาไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อย่างที่คุณ เอฟ ซี เข้าใจนะคะป้าออนอยากให้ทุกท่านนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ซะนะคะเราคิดด้านลบจะจะลำบากใจนะคะป้าออนก็อยากให้คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะคิดด้านบวกนะคะคิดในทางที่ดีไว้ก่อนนะคะพี่น้องไม่เคยเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะพี่น้องนะคะ เราก็ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้คุณ เอฟ ซี เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังติดตามรับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะก็ฝากฝากให้คิดนะคะฝากแยกแย้งออกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ